กดเลยให้มันว่ายเอง ถ้าไม่อยากบังคับ ดูเลข speed โอ้โห กด speed วิ่งเร็วเลย ติด ติดต้นไม้ กด speed ปื๊ด โอ้โห เร็วมาก เดี๋ยวลอง speed สามดู
ครับกับสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Earth Toys นะครับ วันนี้นะฮะจะมารีวิวเป็นของเล่นนะครับ ปลาบังคับวิทยุนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาจาก Shopee นะครับ ราคาแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท ขอบอกว่าถูกมากๆนะครับ ปลาบังคับวิทยุแบบไร้สายด้วยนะฮะ และแถมมีแถมแบตนี่เขาบอกว่าโบนัสด้วยนะฮะ แถมแบตเตอรี่นี่พิเศษ สาม อันด้วย แล้วก็ในตัวของเขาเองก็มีอยู่แล้วด้วย โอ้โห คุ้มมากเลย หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เอ้ย หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ Water Game นะครับ นี่ โอ้ บอกวิธีการเล่นนะครับ ก็ถ่านเขามีมาให้คือถ่านที่ใช้กับตัวปลานะครับ แต่ถ่านที่ใช้กับรีโมทต้องหาเองนะครับ เป็นถ่าน สาม เอ นะครับ นี่ เดี๋ยวลองดูข้างในกันดีกว่าอืม แบตเตอรี่แถมมาให้ สาม อัน นี่ตัวปลาเป็นปลานีโม่นะครับ แต่ว่าในตัวเขามีให้อยู่แล้วด้วย โอ้โห คุ้มมาก มาดูตรงที่บังคับกันดีกว่านะครับ ตัวบังคับของเขา นี่เลย นี่ ตรงนี้จะเป็นที่ใส่ถ่านนะครับ ไปดูนะฮะ ใช้สองก้อนนะครับ เอ เอ แล้วเขาก็จะมีนี่มาให้ด้วย ไขควงไว้ไขนะครับ ติดให้มันแน่นอืมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มเปิด ปึ๊บ เปิดนะครับ แต่เขาบอกว่าถ้าจะเล่นได้เนี่ย ต้องเอาปลาตัวนี้ลงไปในน้ำก่อนนะครับ ในปุ่มแล้วมาดูปุ่มมันก่อน ปุ่มมันนะครับ ก็จะมีเดินหน้าเร็ว เดินหน้าธรรมดา ว่ายเร็ว ว่ายเร็วที่สุด <laughs> มีสาม speed นะครับ อันนี้เป็นซ้ายขวานะฮะ เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ ตัวคำว่า Demo เนี่ย รู้สึกว่าเขาจะบอกว่าเป็น เป็น auto control นะครับ เป็นการแบบว่า auto control อ่ะ เดี๋ยวก็ต้องลองดูนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไร ส่วนตัว C นี่เป็นไฟครับ จะมีไฟติดที่ตัวปลาด้วยนะครับ แต่ยังลองตอนนี้ไม่ได้นะฮะ ต้องไปโดนน้ำก่อนไป เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูนะครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวมาลองเล่นในบ่อน้ำจริงๆกันดีกว่า มีปลาจริงอยู่ด้วย ปลาหางนกยูงเจอปลานีโม่หน่อย นีโม่ยักษ์ลงแล้ว โอ้โหแล่นเลย นีโม่ยักษ์มา นี่ครับ โอ้โหกดเดินหน้านะ โอ้ยติดต้นไม้ ติดต้นไม้ ติดต้นไม้แป๊บนึง ติดต้นไม้ อืม แล้วกดตรงนี้มีแสงด้วยนะครับ นี่ นี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ฟื้อ โอ้ก็น่ารักดีนะครับ ดูเล่น speed โอ้โห กด speed วิ่งเร็วเลย ติด ติดต้นไม้ กด speed ปื๊ด โอ้โห เร็วมาก เดี๋ยวลอง speed สามดู ปื๊ด โอ้โห speed สามนี่ว่ายเร็วสุดๆนะ อืม เดี๋ยวออกมา เลี้ยวออกมา เลี้ยวออกมา เลี้ยวมาก่อน เลี้ยวมา ค่อยๆ ค่อยๆว่าย ค่อยๆว่าย ค่อยๆว่ายออกมา ค่อยๆว่ายออกมา อ่า นะครับ แล้วกดตัวนีโม่นี่คืออะไรเนี่ย เป็นการแล่น auto นะ ถ้าหมดนีโม่นี่เป็น auto เลยครับ ว่ายเองเหมือนแบบ ปลาแท้ๆ นี่ไม่ต้องบังคับนะครับอันนี้ ปุ่มนีโม่นี้ ให้มันดูเป็นเหมือนปลาจริง นี่ โอ้โห จะเป็นโหมด auto วิ่งเร็วมั่ง ช้าบ้าง จะถ่ายใกล้ๆ หยุด ว่ายเองครับ กดว่าย อ๋อ ว่ายเร็ว ว่ายเร็ว กดว่ายเร็ว โอ้โห กดปุ่มไลฟ์นะครับ เป็นไฟ นี่มีไฟติด กดนีโม่ อ๋อ ถ้าดูผ่านๆเนี่ย เราดูเหมือนเป็นปลาแท้เลยนะครับ อืม กดออกบังคับเองบ้าง ถ้าบังคับเองกดนี่ ก็ไปเล่นในอ่างน้ำอะไรพวกนี้ได้นะครับ สนุกน่ารักด้วยนะครับ กดนีโม่ง่ายกว่านะให้มันวิ่งว่ายเล่น ถ้าเอาไปเล่นกับลูกๆหลานๆเนี่ยคงน่ารักน่าดูนะครับ กดเลยให้มันว่ายเอง ถ้าไม่อยากบังคับ พอดีว่าอ่างน้ำผมมี ต้นไม้เยอะไปหน่อย ต้นใบบัวบก ติด นีโม่ติด เดี๋ยว เพิ่มแรงให้มันหน่อย กดเพิ่มแรง จะหลุดไหม จะหลุดไหม จะหลุด หลุดแล้ว ติดต้นไม้ กดตึ๊บ ให้มันว่ายเอง เพิ่มแสง ยอด ปลานีโม่นะครับ speed เต็ม speed จบแล้วนะครับ ให้มันว่ายเล่นไปก่อน จบแล้วนะครับผม ใครชอบก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ ปลานีโม่